เตือนข่าวดีนะคะสำหรับพี่น้องของเราเพื่อนๆของเรานะคะ ที่จะเดินทางเข้ามาที่คฤหาสน์เมลเลอร์เนคลับในวันพรุ่งนี้นะคะให้มาก่อน 9 โมงนะคะมาถึง 8 โมงลงทะเบียนนะคะเพื่อเตรียมตัวเข้าฟังข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ ICS เกี่ยวกับโบมาและสิ่งที่สำคัญก่อนที่จะเดินทางเราต้องเช็คการแต่งตัวของเราให้ดูดีที่สุดในชีวิตเลย แล้วก็ให้เตรียมปากกา แล้วก็สมุดปากกานะคะ เตรียมมา2ด้ามเลยก็ได้ยิ่งดีนะคะ สมุดค่ะดีๆเลยนะคะ เพื่อมาตั้งใจรับข้อมูลค่ะ หลังจากที่เราได้รับข้อมูลแล้วนะคะ เราจะมีการทดสอบนะคะ ด้วยการสอบว่าเราได้รับความรู้ไปครบถ้วนหรือเปล่า หลังจากที่เราได้สอบ เสร็จนะคะ ก่อนจากกันค่ะ ท่านประธานนะคะจะออกใบแต่งตั้งใบอนุญาตนะคะ หรือว่าใบ certificate ให้กับเรานะคะ แบบอย่างดีเลยนะคะ ให้กลับไปนำประกอบการ เข้าร่วมอบรมแล้วก็สามารถที่จะไปส่งต่อระบบ ICS แล้วก็ โบมา ICS ได้อย่างมั่นใจแล้วก็ได้อย่างปลอดภัยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับเพื่อนๆของเราที่ได้เข้าอบรมในครั้งนี้เป็นรอบแรกนะคะ คือคุณคือคนที่โชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่า รอบที่2นี้นะคะ จะจัดขึ้นอีกเมื่อไหร่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในรุ่นแรกของเราค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ หรือว่าเรียวนี้นะคะ คนนั้นคือคนที่โชคดี เพราะว่าคุณนะคะจะได้เตรียมตัวตัวเองให้พร้อมนะคะ และจะบอกว่าคะแนนข้อสอบนะคะ มี 10 ข้อ แล้วจะให้ผ่านก็คือคุณต้องทำให้ผ่านไปถึง 7 ข้อนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ คุณจะไม่ได้ใบประกาศหรือใบเซอร์ติดกลับบ้านค่ะ คุณก็จะถูกเชิญให้เข้ามาร่วมฟังการอบรมใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะ ในการเดินทางของคุณ ของท่านเนี่ย ในวันนี้ค่ะ คุณจะต้องเตรียมตัวทั้งแม้กระทั่งด้านจิตใจ ร่างกายสุขภาพ มาให้เป็นอย่างดีนะคะ เพื่อมารับข้อมูลที่สำคัญคืออุปกรณ์ก็คือสมุดและปากกานะคะ เพราะว่าการสอบครั้งนี้นะคะ จะสอบว่าคุณเนี่ยตั้งใจเรียนหรือเปล่า เพราะคุณสามารถที่จะใช้ ดูจากการที่คุณจดไว้ และการที่คุณจดไว้เนี่ย มันก็คือจะเป็น สิ่งที่คุณเข้าใจนั่นเองนะคะ เพราะว่าข้อสอบนะคะจะเป็นแบบข้อเขียนนะคะ คุณจะต้องกรอกลงไปนะคะ เป็นข้อเขียนทั้งหมดเนี่ย 10 ข้อ และยังแถมมาอีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นข้อที่เขาเรียกว่า คะแนนสงสาร <laughs> คะแนนเมตตานั่นเองนะคะ มาให้อีกข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆของเรานะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาร่วมการฟังสัมมนาให้อย่างมีความสุขนะคะ อย่าได้ว้าวุ่นกังวลใจ มาแบบมีความสุขนะคะ เตรียมสมองของเราให้โล่งๆ มารับข้อมูล เพราะว่าเรานะคะ กำลังจะนำพาพวกท่านพวกคุณนะคะ ก้าวทะยานขึ้นสู่ความมั่งคั่ง กับนะคะแพลตฟอร์มของคนไทยของเราทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะ